ใบงาน ศูนย์สาม แบบฝึกหัดเรื่องการนำเสนอข้อมูล คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ แล้วใส่เครื่องหมายถูกต้อง หน้าข้อความที่กล่าวถูกต้อง และใส่เครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะ ข้อ หนึ่ง โปรแกรมนำเสนอ สามารถนำมาสร้างแผนภูมิรูปภาพได้อย่างสวยงาม ถูกต้องหรือไม่คะ สอง การนำเสนอโดยใช้ซอฟต์แวร์จะช่วยให้งานนำเสนอมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สาม ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับสร้างงานนำเสนอเรียกว่าซอฟต์แวร์นำเสนอ สี่ งานนำเสนอควรจะแสดงเฉพาะใจความสำคัญเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาพประกอบ ข้อ ห้า การนำเสนอข้อมูลที่ดีควรเขียนเป็นข้อๆ เพื่อให้อ่านง่ายขึ้น และเรียงลำดับเนื้อหาให้เหมาะสม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหา แล้วก็มาร่วมกันทำใบงานค่ะ
จากการสอบถามนักเรียนในชั้นเรียนจำนวน สามสิบ คนนะคะเกี่ยวกับข้อมูลชนิดของสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนเนี่ยชื่นชอบค่ะ
ครับ ครับ
เรามาดูกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ ใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอในการสร้างแผนภูมิรูปภาพค่ะ จากข้อมูลต่อไปนี้พร้อมกับตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ครับผมก็จะมีตารางแบบนี้แหละเป็นใบงานให้กับเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องทำการสำรวจภายในห้องของเราเองนะครับอ่าซึ่งจำนวน
ค่ะ
สามสิบ คนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทของเด็กๆในห้องเด็กๆของเรียนปลายทางว่าอาจจะมี สิบ คน ยี่สิบ คนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวครูจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับครูจะใช้ตัวอย่างที่จะขึ้นให้เด็กๆเนี่ยอ่ามาแนะนำเพิ่มเติมให้กับนักเรียนด้วย แล้วก็สาธิตให้กับนักเรียนดูกันนะครับคุณครูจะเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงแรกก็คือ
สุนัขนะคะ
สุนัขครับ มีผู้ชื่นชอบจำนวน
สิบ คนค่ะ
สิบ คนนะครับ ชนิดที่สองนะครับก็คือ
แมวนะคะ
แมวนะครับ จำนวนที่ชื่นชอบแปด
แปดคน
คนนะครับ ชนิดที่สามครับ
กระต่ายค่ะ
ครับผม ผู้ที่ชื่นชอบ
สี่ คนนะคะ
สี่คนครับ ต่อไปเป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ
ค่ะ
ผู้ชื่นชอบ
สอง คนค่ะ
สองคนครับ และสุดท้ายก็คือ
ปลาทองค่ะ
ปลาทองนะครับ เป็นผู้ชื่นชอบ
หกคนค่ะ
อ่ามีผู้ชื่นชอบ หก คนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่คุณครูจะนำไปสร้างแผนภูมิรูปภาพให้กับเด็กๆได้ดูกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการตกแต่งแผนภูมิรูปภาพให้เด็กๆได้ดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางที่จะให้เด็กๆนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ ฝึกตามคุณครูไปได้เลย แล้วจะทิ้งเวลาไว้ให้เด็กๆนั้นทำงานด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับลำดับต่อไปนะครับคุณครูจะมาทำการสาธิตในเรื่องของการตกแต่งเอกสารกันให้เด็กๆได้ดูนะครับก่อนที่เด็กๆจะไปทำงานกันนะครับก่อนอื่นนะครับคุณครูก็เปิดเข้ามาที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็เข้าไปคลิกที่งานนำเสนอเปล่านะครับหลังจากนั้นคุณครูก็จะนำงานที่คุณครูได้ทำค้างเอาไว้หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับโดยการที่เข้าไปคลิกที่ไฟล์นะครับแล้วเลือกที่เปิดนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปเรียกดูนะครับคุณครูก็จะเข้าไปหางานที่คุณครูได้ทำเอาไว้นะครับ คลิกงานนะครับจากนั้นก็คลิกที่เปิดนั่นเองนะครับเราก็จะได้งานขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับแต่เด็กๆสังเกตไหมครับว่างานของคุณครูนะครับยังไม่มีการตกแต่งใดๆนะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยบางคนอาจจะใส่สีพื้นหลังไปแล้วก็ได้นะครับซึ่งคุณครูก็ได้แนะนำไปบ้างแล้วนะครับก่อนอื่นคุณครูจะมาทำการใส่ พื้นหลังกันนะครับโดยการคลิกขวานะครับจากนั้นเลือกที่จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับแล้วหลังจากนั้นอย่างที่คุณครูเคยบอกไปนะครับให้เด็กๆนั้นใส่ สีนะครับเป็นสีอ่อนนะครับคุณครูก็จะเลือกที่สีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนเห็นไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปทำการตกแต่งในส่วนอื่นเพิ่มเติมก็คือคุณครูจะเริ่มที่ตกแต่งในส่วนของหัวข้อนะครับใส่เป็นสีนะครับโดยการที่จะดาร์กข้อความแล้วก็ใส่สีคุณครูเลือกเป็น สีแดงนะครับจากนั้นก็ใส่กรอบ ของข้อความนะครับคุณครูก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าที่เด็กสังเกตนะครับสีพื้นหลังเนี่ยอาจจะ สว่างเกินไปหรือว่าเข้มเกินไปคุณครูก็เปลี่ยนให้อ่อนกว่านี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็จะเปลี่ยนต่อ เป็นทางด้านล่างนะครับ ใส่เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตารางนะครับคุณครูก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันโดยการที่เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะคลิก double click ได้เลยนะครับ double click ในรูป ที่ตารางได้เลยแล้วก็ไปเลือกสีจากตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับมีให้เด็กๆเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ คุณครูก็จะเลือกสีที่ใกล้เคียงกัน นะครับก็ แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นสีโทนเหลืองไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับข้อความ ชนิดของสัตว์เลี้ยงและจำนวนคนเนี่ยก็ว่างเอาไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เป็นสีใดๆ แต่ว่าเด็กๆก็อาจจะ มาทำการ ตกแต่งเพิ่มเติมโดยการโดยโดยการใส่แรงเงาหรือว่าใส่เป็นในส่วนของเงานั่นเองครับก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ สวยงามเลย ส่วนสีในตารางนะครับสีข้อความในตารางคุณครูก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เรียบร้อย แล้วนะครับนี่คืองานที่คุณครู ทำเสร็จเรียบร้อย พร้อม พร้อมทั้งตกแต่งนะครับเด็กๆก็สามารถที่จะฝึกปฏิบัติตามคุณครูไปได้เลยนะครับ แล้วอย่างที่บอกไปนะครับอย่าลืมสำรวจนะครับในส่วนของ แผนภูมินะครับที่ แสดงจำนวนนักเรียนที่ชื่นชอบนะครับคุณครูให้หนึ่งรูปแทน จำนวนที่เด็กๆชื่นชอบสองคนนั่นเองนะครับก็ตามตัวอย่างที่เด็กๆเห็นเลย เอาละครับตอนนี้นะครับให้เด็กๆไปลงมือปฏิบัติกันได้เลยครับไปกันเลย ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะครับทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่เสร็จในชั่วโมงหรือยังไม่เรียบร้อยในชั่วโมงนะครับเด็กๆก็สามารถที่จะหาเวลาว่างนะครับมาทำงานให้เรียบร้อยกันด้วยนะครับต้องหาเวลามาทำนะครับตอนนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างสิ่งที่ คุณครูทำหรือแผนภูมิรูปภาพที่คุณครูทำเสร็จแล้วนะครับมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยไปดูกันเลยครับ อ่ะที่เด็กๆเห็นอยู่ที่หน้าจอนี่แหละครับอ่ะเป็นไงบ้างครับคุณครูแอนสวยงาม
สวยงามค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะอ่านง่ายด้วยนะคะให้นักเรียนลองสังเกตว่าคุณครูแบงค์เนี่ยมีการเปลี่ยนสี
อืม ถูกต้อง อืม
เปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ แล้วก็สีตารางด้วยค่ะคุณครูแบงค์รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนสีตัวอักษรด้วยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับตรงนี้เนี่ยไม่ยากเลยครับในเรื่องของการเปลี่ยนสีหรือตกแต่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอ่าก็ หลายๆคนนะครับอาจจะทำได้สวยกว่าคุณครูด้วยซ้ำนะครับอ่าแล้วตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเด็กๆว่าจะตกแต่งออกมาอย่างไรแล้วอย่าลืมหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมานำเสนอกันด้วยแล้วก็ประเมินนะประเมินเพื่อนๆให้คะแนนเพื่อนๆกันให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับเอาละ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะครับมาถึงคำถามหลังจากการทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะครับเด็กๆทำได้หรือเปล่า เรามาดูแนวคำตอบกันเลย คุณครูแอนครับอ่านคำชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนค่ะ พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้นะคะ แล้วใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่กล่าวถูกต้อง และใส่เครื่องหมายกากบาทนะคะ หน้าข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องนั่นเอง
ครับผมเรามาดูกันเลยในข้อที่หนึ่งครับโปรแกรมนำเสนอสามารถนำมาสร้างแผนภูมิรูปภาพได้อย่างสวยงาม
ค่ะ
ถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนั่นเองนะครับข้อที่สองครับ
ค่ะ ข้อที่สองค่ะ การนำเสนอโดยใช้ซอฟต์แวร์จะช่วยให้งานนำเสนอมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อันนี้ถูกหรือผิดคะ
อืม ถูกหรือผิดครับเด็กๆคำตอบคือ ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และข้อที่สามครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับสร้างงานนำเสนอเนี่ยเรียกว่าซอฟต์แวร์นำเสนอ ถูกหรือผิดครับเด็กๆ ถูกหรือผิดเอ่ย คำตอบคือ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมนำเสนอนั่นแหละครับ
ค่ะ
ต่อไปในข้อที่สี่ครับ
ข้อที่สี่นะคะ งานนำเสนอควรจะแสดงเฉพาะใจความสำคัญเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาพประกอบค่ะ อันนี้ถูกหรือผิดคะ
อืม ครับผมถูกหรือผิดครับคำตอบคือ
ผิดนั่นเองนะคะควรจะใช้ภาพประกอบด้วยเพื่อทำให้การนำเสนองานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ผิดนั่นเอง ครับผม ครับผม ดูสวยงามด้วยนะครับแล้วข้อที่ห้าครับ
ค่ะ
การนำเสนอข้อมูลที่ดีควรเขียนเป็นข้อๆเพื่อให้อ่านง่ายขึ้นและเรียงลำดับเนื้อหาให้เหมาะสมด้วยถูกหรือผิดครับเด็กๆคำตอบคืออะไรครับ
ค่ะ ถูกต้องนั่นเองค่ะ
ถูกต้องนั่นเองนะครับเอาละเรียบร้อยแล้วสำหรับห้าข้อของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
มาถึงสรุปกันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่ได้เรียนกันมาฝึกปฏิบัติกันในวันนี้นะครับเด็กๆจะต้องมาทำการสรุปกันนะครับ
ค่ะ
มาดูคำชี้แจงบทบาทปลายทางกันก่อน
ค่ะ เรามาดูคำชี้แจงกิจกรรมของนักเรียนกันก่อนเลยนะคะ ให้ตัวแทนนักเรียนค่ะ สรุปจากกิจกรรมที่เราทำกันในคาบนี้นั่นเองค่ะ
ครับผมและคำชี้แจงบทบาทของคุณครูปลายทางครับคุณครูให้ตัวแทนครับตอนนี้เด็กๆก็คงจะสรุปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวสรุปของคุณครูกันเลยนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับสรุปได้ว่าอย่างไรบ้างครับคุณครูแอนครับ
ค่ะ จากกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เราสรุปได้ว่าการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอนะคะ และการใช้แผนภูมิรูปภาพเนี่ย จะทำให้งานนำเสนอนะคะ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม สิ่งสำคัญเรื่องของการนำเสนอหรือการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอเนี่ยก็คือการทำให้งานของเราเนี่ยดูแล้วดูแล้วมีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับรวมรวมถึงเนี่ยดูแล้วมีความน่าสนใจแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ